เรื่องมันเริ่มเมื่อ 5 ปีก่อน หญิงสาวคนหนึ่งย้ายเข้ามาอยู่ในคอนโดนี้เพียงลำพัง เธอชื่อว่า มาลี พนักงานบัญชีเงียบๆที่ไม่มีใครสังเกตเห็น เธอไม่ค่อยพูดกับใคร กลับบ้านตรงเวลา เปิดไฟดวงเดียวในห้องแล้วปิดม่านเสมอ บางคนบอกว่าเธอมีปัญหาครอบครัว บางคนบอกว่าเธอเห็นบางอย่างอยู่บนเพดานห้องทุกคืน คืนนั้น ลมแรงมาก มีเสียงกระจกสั่น แล้วก็ป้อม เสียงกระแทกดังสนั่น เหมือนร่างกายตกลงมาจากที่สูง กระทบกับพื้นซีเมนต์แข็ง ไม่มีใครเห็นภาพตอนเธอตก กล้องวงจรปิดเหมือนจะดับพอดีตอนนั้น มีเพียงเสียงที่บันทึกไว้ เสียงกรีดร้อง สั้นๆ แล้วเงียบหายไป ตั้งแต่วันนั้น เวลาเที่ยงคืนตรง เสียงกระแทกนั้นยังคงวนเวียน เหมือนซ้ำอยู่ในลูป ราวกับเธอยังไม่จากไปไหนเลย